เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ห่วงทองเหลืองสองชั้นเลยนะครับผม แล้วก็งานเอ็นเป็นงานเอ็น อ่าเบอร์เจ็ดสิบปอนด์ เป็นงานต่อด้วยสาย พี อี โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามก่อนได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาชมนะรายละเอียดนะครับบ่วงดักไก่ป่านะครับเป็นงาน อ่าเดี่ยวนะครับงานเดี่ยวงานบ่วงคู่ผีเสื้อก็มีนะครับผม นะงานบ่วงคู่ก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมสำหรับงานเดี่ยว เป็นคืนดักทางนะครับผมนะงานเดี่ยว ชุดใหม่นะครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยน เยอะนะครับผมนะ งานตอนนี้ก็คือผมจะเปลี่ยน งานห่วงนะเป็นงานห่วงสองชั้นแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเต็มเต็มเต็มกันนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับงานชุดนี้นะฮะหลัก นะครับความยาวของหลักนะครับผมนะ เจ็ดนิ้วนะครับผมนะเป็นงานหลักเหล็ก นะเป็นงานหลักเหล็กนะครับ นะ ห่วงที่เราใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับเบอร์ เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ห่วงทองเหลืองสองชั้นเลยนะครับผม แล้วก็งานเอ็นเป็นงานเอ็น อ่าเบอร์เจ็ดสิบปอนด์นะครับผม เป็นงานเอ็นเบอร์เจ็ดสิบปอนด์นะครับ งาน ต่อเอ็นนะจะเป็นงานต่อด้วยสาย พี อี นะครับ เป็นงานต่อด้วยสาย พี อี นะครับ โอเคเนาะ สำหรับงานชุดนี้นะใครที่สนใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ติดต่อไว้นะฮะลูกค้าดูเบอร์ติดต่อบนจอ ได้เลยนะ อ่า นี่เป็นงานสีดำนะครับ สีดำแล้วก็สีใบไม้แห้ง นะครับสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับผม ลูกค้าอยากได้เป็น อย่างละชุดหรือว่าอยากได้เป็นแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับโปรโมชั่น ต้อนรับปีนี้นะฮะเป็น โปรโมชั่นที่ทางร้านเราลดนะฮะเยอะเยอะอยู่นะครับผมนะ จากหกร้อยห้าเหลือหกร้อยแต่ ลูกค้าต้องสั่งสองชุดถึงจะได้ราคาโปรนะครับ โอเคเนาะ สำหรับลูกค้าที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมผมแนะนำให้ติดต่อมานะครับก็จะมีหลายชิ้นอยู่นะครับจะเป็นพวก ตอดไก่นะครับผมลำโพงอะไร ชุดเสียงอะไรมีหมดนะฮะหลักนะครับผมนะ มีหลายอย่างอยู่นะครับผมลูกค้าสอบถามได้นะติดต่อมาสอบถามได้ มีเชือกผูกขาอะไรก็มีนะครับ โอเคนะครับผม นะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ